สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านเจริญสุขหมู่ที่หนึ่งตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าผูกคณี จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เรานะครับ ก็คือพี่อั๋นนั่นเองครับ ครับก็คือพี่อั๋นครับ ผมอยากจะรู้ว่าทำไมบ้านเจริญสุขเนี่ยถึงมีอาชีพทำผ้าผูกคณีขายครับ
ขอถ้าเกิดเริ่มต้นก็คือ ชาวบ้านไปเก็บเห็ด แล้วทีนี้ ใส่เสื้อผ้าไปแล้วทีนี้พอไปถึงเขาลูกหนึ่งจะมีสี ของดิน สีของดินนี้ก็คือแปลก ที่มันติดเสื้อผ้าแล้วมันซักไม่ออก ก็เลยนำลองนำมาย้อมเป็นผ้าดู ก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาประมาณนี้ ครับ
ก็คืออันนี้ก็คือว่าที่เนี่ยได้มีการทำอาชีพอันเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เริ่มทำแล้วก็มา โด่งดังในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
โอเคครับ ลูกส่วนใหญ่นะครับลูกค้าที่จะมาแบบเลือกดู ได้มีการกระจายผ้าผูกคณีเนี่ยไปที่ไหนบ้างครับ
เราก็จะให้อีกคนหนึ่งมัดย้อมอีกคนหนึ่งทอก็คือกระจายรายได้ไปทั่วทั้งตำบลนะครับแล้วก็ตำบลใกล้เคียงก็มีครับ
เนี่ยแบบแล้วก็ผ้าผูกคณีเนี่ยแบบเดิมอ่ะมันเป็นแบบไหนแล้วก็ ที่ณปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการดัดแปลงลวดลายยังไงบ้างครับ
อ๋อแต่ก่อนก็คือเป็นสีพื้นธรรมดาไม่มีลวดลายไม่มีอะไรนะครับ พอมาเรื่อยๆแล้วก็มีลวดลายเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นลายลาวาอย่างนี้ก็คือบ้าน ตำบลเจริญสุขของเรามีภูเขาไฟเขาพังคารนะครับก็เกิดเป็นลายลาวาลายน้ำฝนลายอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ ก็คือต่อไปก็คือว่าผ้าผูกอัคนีเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
อ่าก็ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่ม ก็มีแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นพวงกุญแจเป็นหมวก เป็นผ้าพันคอ เป็นผ้าถุง เป็นเสื้อผ้าอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วจุดเด่นของผ้าผูกอัคนีของบ้านเจริญสุขเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
จุดเด่นที่สุดก็คือ ในตอนที่บอกขั้นตอนแรกก็คือ เป็นผ้าที่ย้อมจากดินภูเขาไฟ ที่ให้สีอ่าสีแสดหรือสีอิฐสีส้มนะครับ
อ๋อ
แล้วแต่การหมักย้อมครับ
เอ่อพอจะอธิบายขั้นตอนวิธีการทำได้ไหมครับ
อ่าก็อธิบายพอสังเขปนะครับก็คืออ่าขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมฝ้ายแล้วก็อ่าไปเก็บดินจากอ่า แหล่งธรรมชาติก็คือบนเขานะครับเราจะสามารถดูที่อ่าปลวกจะขึ้นต้นไม้แล้วเราก็จะอ่าไปเก็บตามอ่าที่ปลวกทำรังแล้วก็มาหมักมาย้อมนะครับอ่าแล้วก็จะจะเป็นสีธรรมชาติหมดเลยครับเราจะใส่เปลือกไม้ด้วยเพื่ออ่า สีจะคงทนกว่าเดิมครับ
แล้วก็ วิธีการดูแลสีผ้าเนี่ยก็คือใช้ไปเรื่อยๆอ่ะทำยังไงให้สีมันคงทนยิ่งกว่าเดิมแบบให้มันอยู่สภาพเดิมอะครับ
ก็คือ แนะนำไม่เวลาซักหรือทำความสะอาด อ่าควรจะเป็นซักด้วยมือ
อืม
ตากในที่ร่มอย่างนี้นะครับตากในที่ร่มจะจะดีกว่าตากแดดเพราะฉะนั้นสีอาจจะตกได้
อ๋อครับ แล้วที่เนี่ยเขาได้มีการทำอย่างไรให้ผ้าผูกคณีเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ
อ่าที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นก็คือในปัจจุบันอ่าคุณแม่สำรวยนะครับผู้ก่อตั้งกลุ่มสมาชิก ก็ได้ไป อ่านำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ออกสู่เมืองทองธานีเป็นงานระดับประเทศอ่างานระดับจังหวัดระดับภาคอย่างนี้ครับ
อ๋อครับ ก็วันนี้นะครับได้ความรู้เพิ่มเติมอีกมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากๆนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมคุณตาถึงมีอาชีพทำทรายดักปลาขาย
ก็อาชีพทำมาอย่างนี้เองไง
อันนี้คือ
ตั้งแต่กำเนิดเลย
ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเหรอครับ
รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นเลย
รุ่นปู่รุ่นย่ามาเลยทั้งถักทรายมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามา
อันทำมานานหรือยังครับ
ทำมาโอ้ ตั้งแต่ปีสามตั้งแต่ปีสิบอายุ
เนี่ยไปขนาดห้าสิบปี
ประมาณยี่สิบ
โอ้นานเลยเนอะ
ยี่สิบปี
ตั้งแต่ตั้งแต่พ่อยาย
ห้าสิบ
สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปีนี่สามสิบสี่สิบนี่วางอยู่
อ๋อ ห้าสิบ สามสี่สิบ
มาสี่สิบนี่แหละผมสยาทักทรายมาประมาณสี่
สี่สิบปี
ปีสามหกเนาะ
สิบปี
ป้า
ทักทรายมา
พศสามหกเนาะ
ทักมากันอยู่กับเชือกกลางฮัดทักมาอยู่นี่ก็ทักตลอดเลยทีนี้ ผมทักสยาทำตลอดเลยทราย
ทำไมถึงเลือกใช้ต้นไผ่ในการทำไซดักปลา
ทำทรายทำรอบ ก็ไม่ผ่านมันดีกว่าไม้อื่นไง
มันอ่อนใช่ไหม
มันมันทักง่ายกว่ากันมันทนกว่ากันแข็งกว่ากันไง
อ๋อ
แต่ไม้ผ่านมันจะแข็งกว่า ไม้อย่างอื่น
ไผ่ที่นำมาใช้เนี่ยนำมาจากไหนล่ะครับ
มาจากบ้านชุมชน
อ๋อ ก็คือรับมาใช่ไหมครับหรือว่าไปซื้อมา
รับรับซื้อเข้ามาลำยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาท
อ๋อ
ห้าสิบบาทยี่สิบสามสิบนี่แหละวาง
ไอ
ห้าสิบก็มี
ไส้ต่อหนึ่งลูกนี่ใช้เวลาทำนานเท่าไหร่
ถ้าทักจริงมันก็สองวัน
เขาเลิกแล้วนี่
สองวัน
ถ้าทำเลยทำพวกก็สิบวันนู่นแล้ว
บ่ายสามแค่นี้
อ๋อ
อย่าทักจริงก็ฝืนไม่เกินสองวันต่อลูก ไม่เกินสอง
คือนอกจากทำไส้ดักปลาขายแล้วยังมีอะไรที่ทำจากไม้ไผ่อีกบ้าง ที่ขาย
ก็เดี๋ยวก่อนเครือเครือทำขนมมัน
ไออันนี้เหรอ
นี่เขาเรียกขนม
อ๋อ
เครือขนมใหม่ ใส่ไก่ทำขนมใส่บอกไปงี้
ไม้ใส่ไก่
ใส่ไก่ทำขนมใส่ ข้างในข้างในก็เป็นลวด
อ๋อ อ๋อ มีแบบเบ็ดด้วยใช่ไหมฮะ เบ็ด
ลวดบิ๊ก
นี่แหละลวดแข็ง
อ๋อ
ทำสายในมันข้างนอกมันเป็นไม้เครือ งางามก็งามก็ไม้ไผ่เหมือนกัน บอกไปนี่
อันนี้
แล้วก็
อันนี้
นำไปขายที่ไหนครับ หรือว่ามีคนมารับซื้อ
ก็ขายตามตามหมู่บ้านที่นี่แหละตามหมู่บ้าน
ก็คือเขามารับซื้อใช่ไหมครับ
เขามารับซื้อลูกละสามร้อย
ลูกละสามร้อยบาท
สามร้อยลูกยายลูกน้อยลูกน้อยก็สามร้อยลูกยายสี่ร้อยห้าสิบ บอกไป เราต้องผ่านมาแล้ว หาข้อมูลก็ไปนี่
เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยนะ ก็ ทำยังไงฮะ ก็ ตั้งแต่แรกเลย
ทีแรกก็ สากขนมนายก่อนแล้วก็ สากขนมนายทักทักช่วงกลางก่อนแล้วก็เลื่อนไปนี่เลื่อนไปหน้าไปหลัง
อ๋อ
อันนี้ทั้งนี้ทั้งเป็นทั้งตูดนี่ทั้งปาก มาที่นี่ก็ สากขนมเป็นปากไปนี่ทั้งเป็นตูดมัน
อันนี้ก็คืองาตามเขา
อ่า
อันนี้ให้ปลามันเข้านะฮะทุกคน
นั่นแหละเป็นเขานั่น
ก็ถ้าปลามันเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะผ่าน ปลามันจะเข้ามาตรงนี้แล้วมันจะออกไม่ได้
ปลาเขากันที่อก โมไม่ได้แล้ว โมไม่ได้นี่เขาทางนี้ที่นี่ปลาปลาเขาทางนี้ทางนี้ก็ ปลาโมไม่ได้โมเขาเลยโมไม่ได้ที่โลก
ใช่นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
งางา
งา
งาไซ
งาไซดักปลา
เขาอะไรก็
คุณตาชื่อว่านายพัวนิเวศกูนะครับ ก็
ใช่ถูกต้อง
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด เก้า นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณตามากเลยนะครับ ที่มาให้สัมภาษณ์
คร
เราในวันันี้นะครับ
บ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับเออ
ก็นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติของไซดักปลาให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไซดักปลานะครับเป็นการสืบทอดจากบรรพบุรุษนะครับ โดยใช้ไม้ไผ่นะครับมาสานกัน ถือว่าเป็นวิถีพื้นบ้านเลยนะครับ ก็ในอดีตนะครับตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัม พินพินนครนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทางธรรมชาติมากเลยนะครับ เช่น มีพื้นที่แหล่งน้ำนะครับลำธาร มีห้วยหนองคลองบึงนะครับ จึงได้ โดยปัจจุบันนะครับไม่ได้มีการ
สานเครื่องมือนะครับที่เรียกว่าไซดักปลา
ทำแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ผู้สืบสานนะครับเราอยู่ไม่มากแล้ว แล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดมา จากรุ่นสู่รุ่นแล้วนะครับ เพราะว่า ได้ผลที่ว่านะครับ ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีที่ดักปลาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่นะฮะ แล้วก็จะมีความเชื่อเรื่องไส้ดักปลานะครับ ดักทรัพย์นะครับ ก็ เชื่อว่านะครับเมื่อทำนำการ แขวนไส้ดักปลานะครับ ไว้ที่สูงหน้าบ้านนะครับ ให้ให้หันปากไส้นะครับ ไปหน้าบ้านนะครับ จะเชื่อว่า จะดึงดูดเงินนะครับ อย่าหัน ปากไซนะครับเข้ามาในบ้านนะครับ คือจะเชื่อว่ามันจะทำให้โชคร้ายนะครับ ดูดทรัพย์ จากบ้านไปนะครับ ทุกคนก็ วันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณ เพื่อนๆคณะครูแล้วก็ แล้วก็คุณตามากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้เรื่องไส้ดักปลานะครับ ผมก็อยากที่ผมก็อยากจะสืบสานไส้ดักปลานะครับ เพื่อเนื่องจากว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยเรานะครับ อยากให้มีการสืบสานมีการสืบทอดนะครับ ดังต่อไปก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องๆกลุ่ม Cyber Teen ค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยมาจากกลุ่มไซเบอร์ทีนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยมาจากกลุ่มไซเบอร์ทีนค่ะ
ก็เดี๋ยวน้องๆนะคะ จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามของเรานะคะ
เราไปรับข้าวจากชาวนาตามหมู่บ้านค่ะ เพราะว่า เราได้ข้าวจากดินภูเขาไฟเราเลยเอามา เราเลยไปรับข้าวมาเพื่อช่วยชาวบ้านด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าข้าวทุกวันนี้ค่อนข้างจะถูก ก็เลยไปรับรับข้าวมาค่ะ เหมือนเป็นการช่วยชาวบ้านอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะข้าวที่รับมาเนี่ยมีข้าวแบบไหนบ้างล่ะคะ
เป็น ข้าวหอมมะลิค่ะ แล้วก็ข้าวมะลิแดง อันนี้คือข้าวไรเบอรี่ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับป้าเลป้าแหววป้าโลค่ะ
ภูมิใจเนาะ
ภาพรวมเลย
ภูมิใจดีใจ
ภูมิใจดีใจที่ ทำตรงนี้ได้สำเร็จแล้วก็มี ครูบาอาจารย์มา นำเด็กมาศึกษา ขอความรู้ ที่นี่ลุงก็อยาก ให้เด็กมีความรู้อยู่แต่ว่าลุงไม่มีโอกาส ที่นี่ยังครู นำมานี่ก็ดี ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอด ให้ เด็กรุ่นหลังได้นี่ ได้รับรู้การ
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I'm a survivor. Keep on surviving.
มีความสำคัญคือเลี้ยงเจ้าเมืองนางรองทุกปี แล้วก็เจ้าเมืองนางรองนี่ประวัติมาก็คือว่าเป็นคนเลี้ยงม้า เลี้ยงม้าอยู่ในอำเภอ อยู่ในอำเภอที่ก็ มีที่ก็เอามาผูกไว้ตรงหลังศาลนะมีต่อเท่าทุกวันนี่แหละนะ แค่นั้นแหละลูกผู้มา ชาวเมืองนางรองเนาะเลยตั้งเป็นเจ้าเมืองนางรองเจ้าแล้วเมืองนั้นต่างหากนี่เจ้าเมืองนางรองต่างหาก เจ้าเมืองรองนี่เป็นพญาเลี้ยงม้าเนี่ยต่ออยู่ทางหลังเท่าทุกวันนี่ทางหลังศาล เจ้าเมืองนางรองนะ ปรากฏการณ์คือก็เขาก็เคารพนับถือเลยคิดมาแยกมาตั้งศาลเจ้าเมืองนางรองแยกจากเจ้าเมืองรักเมืองมามาตั้งให้พวกเองเคารพบูชาเป็นที่นับถือของประชาชนชาวนางรองเนี่ย ถ้าคนจะไปบนอะไรนี่ก็ต้องมีหัวหมูถ้าอยากให้ลูกสอบครูได้เนี่ยก็ หัวหมูสองหัวจะบนอะไรก็ได้นะถึงจะเป็นไก่เป็นเก้าตัวเท่าไรตัวได้หมด แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเจ้าเมืองนางรองเขาสอบว่าบนสอบครูได้เนี่ยก็ได้เขาก็มาว่าง อย่างบนไม่ให้คนไป มีเรื่องคดีวิวาทให้พ้นจากคดีนี่ก็ได้ คือว่าไม่ให้ จุดเทียนจุดเทียนเราทิ้งไว้แล้วก็ต้องดับเหมือนกัน
พวกเราจะมานำเสนอ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่อง ศาลเจ้าเมืองนางรองครับ ความเป็นมาของศาลเจ้าเมืองนางรองศาลเจ้าเมืองนางรอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าเมืองนางรองเป็นพญาเลี้ยงม้า เมื่อพญานางรองถูกเจ้าเมืองนครราชสีมาจับตัวได้และถูกประหารชีวิตที่ต้นโพหน้าสนามโรงเรียนสอนอังกฤษ กลายมาเป็นเรือนขุนหมื่น และต่อมาได้ทำการเชิญดวงวิญญาณและสร้างศาลให้ จึงกลายมาเป็นศาลเจ้าเมืองนางรอง ความสำคัญของศาลเจ้าเมืองนางรองที่มีต่อชาวเมืองนางรอง เป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองนางรองและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่สามารถขอพรต่างๆได้ จึงทำ ให้เกิดการสร้างศาลเจ้าเมืองนางรองแยกออกมาจากศาลหลักเมืองนางรอง
จุดประสงค์ในการก่อตั้งศาลเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้กับผู้ที่ปกครองบ้านเมือง งานประจำปีในทุกๆปีก็จะมีการบวงสรวงเพื่อกราบไหว้ ในพิธีการบวงสรวงก็จะมีการเตรียมบายศรีหัวหมูธูปเทียน ขนมข้าวต้มมัดและผลไม้ต่างๆ
พรที่ทุกคนมักจะขอ ผู้คนส่วนมากมักจะขอพรให้ตนเองสอบติดข้าราชการครู และบนให้ตัวเองพ้นจากคดีต่างๆ วิธีการขอพร หนึ่ง เตรียมธูปห้าดอก สอง เทียนหนึ่งเล่ม สาม พวงมาลัย
ข้อห้าม หากเราขอพรเสร็จต้องดับเทียน ไม่ได้มีอันเป็นไปแต่อย่างใด แต่หากไม่ดับเทียนอาจจะเกิดไฟไหม้ เพราะไม่มีคนดูแลศาลตลอดเวลาจะมีในช่วงตอนเช้าและตอนเย็น
เมื่อพรที่ประสบความสำเร็จเมื่อขอพรสำเร็จจะต้องนำของที่ตัวเองบนไว้มาแก้ ส่วนใหญ่ผู้คนจะแก้ด้วยการนำรูปปั้นม้าช้างและหัวหมูมาถวาย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ